การแข่งเรือยาวเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานในฤดูน้ำหลาก เพราะชีวิตคนพิมายนับตั้งแต่บรรพกาลจะผูกพันอยู่กับสายน้ำ ดังนั้นจึงใช้น้ำเป็นทางคมนาคมสายหลัก โดยใช้เรือพายเพื่อกิจกรรมที่หลากหลายในชีวิตประจำวัน จนเกิดเป็นประเพณีจนถึงปัจจุบัน จากการสันนิษฐานของปราชญ์ชาวบ้านและนักวิชาการสันนิษฐานว่าการแข่งเรือยาวประเพณีมีมานานกว่า100 ปี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2454 สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระอัครมเหสีในรัชกาลที่ 5 หรือสมเด็จพระพันปีหลวงพระราชชนนีในรัชกาลที่ 6 พร้อมด้วยบรมวงศ์ฝ่ายในได้เสด็จเป็นองค์ประธานเปิดค่ายทหาร ค่ายสุรนารี ในปลายเดือนมกราคมพุทธศักราช 2454 หลังจากนั้นประพาสชมปราสาทหินพิมายและไทรงามทางคณะกรมการเมืองนครราชสีมาและคณะกรรมการอำเภอพิมาย ได้เตรียมการรับเสด็จอย่างสมพระเกียรติ ถือว่าเป็นการพัฒนาพื้นที่ในตัวเมืองพิมายครั้งยิ่งใหญ่นับตั้งแต่ก่อตั้งเป็นอำเภอพิมายเมื่อปีพุทธศักราช 2443 สันนิษฐานว่าเสด็จพระราชดำเนินจากตัวเมืองนครราชสีมา มายังพิมายโดยขบวนเกวียนและได้มีการปรับปรุงถนนสายต่างๆ รวม 6 สายและมีการสร้างพลับพลาที่พักแรมด้านทางทิศตะวันออกของลำตลาดหรือลำจักรลาดในปัจจุบันต่อมาจึงเรียกบริเวณนั้นว่า วังเก่า และได้มีการจัดทำเรือยาวเป็นเรือลาดตระเวนถวายความปลอดภัยริมฝั่งแม่น้ำซึ่งหลังสิ้นสุดภารกิจมีการประลองฝีพายเพื่อความสนุกสนานกลายเป็นต้นกำเนิดประเพณีแข่งเรือในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามในระยะแรกยังไม่มีการจัดแข่งเรืออย่างเป็นทางการเป็นการแข่งเพื่อความสนุกสนานและยกย้ายสถานที่แข่งเกือบทุกปีต่อมาประมาณพุทธศักราช 2474 การทอดกฐินของอำเภอนำโดยท่านพระครูศีลวิสุทธิพจน์ หลวงพ่อทุย อดีตเจ้าอาวาสวัดเดิมกับหลวงระงับประจันตคามซึ่งเป็นนายอำเภอพิมายขณะนั้นได้แห่กฐินทางเรือไปทอดที่วัดบ้านวังหินพร้อมกับจัดแข่งเรือยาวอย่างเป็นทางการขึ้นจากนั้นก็มีการจัดแข่งเรือยาวเป็นประเพณีณลำวังหินสืบเนื่องมาทุกปียกเว้นในช่วงที่เกิดสงครามโลกครั้งที่2และบางปีที่เกิดภัยแล้งมีน้ำน้อยจึงจัดแข่งไม่ได้ ปีพุทธศักราช 2506 นายพิบูลรัตนจันทร์ในอำเภอพิมายพร้อมหัวหน้าส่วนราชการหลายท่าน พากันดำริว่าสนามแข่งเรือลำวังหินค่อนข้างแคบและอยู่ไกลตัวเมืองควรจะหาสนามใหม่ที่กว้างขวางใกล้ตัวเมืองเพื่อเป็นการดึงดูดชาวเรือและผู้ชมจึงได้ย้ายสนามแข่งเรือมาที่ลำจักกลาด แต่จัดแข่งได้เพียง2 ปีเนื่องจากสภาพสนามไม่อำนวยเพราะลำน้ำตื้นเขินมีผักตบชวา ปีพุทธศักราช 2508 จึงย้ายไปแข่งในลำน้ำมูลหน้าเขื่อนพิมายโครงการชลประทานทุ่งสำริดซึ่งก็เกิดปัญหาอีกเช่นกัน เนื่องจากน้ำบริเวณหน้าเขื่อนเชี่ยวมากทำให้เสี่ยงอันตรายจึงย้ายมาแข่งเรือที่ลำจักกลาดด้านทิศเหนือของสะพานซึ่งใช้เป็นสนามแข่งเรือมาจนถึงปัจจุบันซึ่งประเพณีแข่งเรือที่มีมาแต่อดีตและยังคงสืบสานและอนุรักษ์พร้อมพัฒนาเป็นโอกาสดีที่จะได้สัมผัสกับความสวยงามของอุทยานประวัติศาสตร์พิมายร่วมชมการแข่งขันเรือยาวประเพณีและสัมผัสกับศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นของอำเภอพิมายและยังเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมรายได้ให้กับประชาชน งานเทศกาลประจำปีที่จัดขึ้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเผยแพร่ประเพณีท้องถิ่นพิมายโดยงานเทศกาลจะจัดขึ้นเป็นเวลา 5 วัน 5 คืนในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนพฤศจิกายนของทุกปีและแข่งเรือยาวจัดในช่วงเสาร์อาทิตย์ท้ายวันจัดงานในปีงบประมาณ 2566 ที่ผ่านมาจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมมีจำนวนทั้งหมด 65,484 ในเดือนพฤศจิกาซึ่งเป็นช่วงจัดงานเทศกาลเที่ยวพิมายและงานแข่งเรือยาวประเพณี ปัจจุบันประเพณีการแข่งเรือพิมายนั้นได้พัฒนาการแข่งเรือแบบพื้นบ้านมาเป็นการแข่งเรือแห่งประเทศไทยและถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของงานเทศกาลเที่ยวพิมายในเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจมาเที่ยวชมงานเป็นจำนวนมาก เมื่อพูดถึงโคราชก็ต้องนึกถึงปราสาทหินพิมายอีกทั้งอำเภอพิมายยังมีจุดเด่นอีกอย่าง คือเทศกาลแข่งเรือเพราะที่อำเภอพิมายมีลำน้ำจักราช ซึ่งเป็นลำน้ำกว้างมีสายน้ำที่ยาวเป็นทางลำน้ำที่มีลักษณะตรงที่ยาวที่สุดในประเทศไทยและน้ำไม่ไหลเชี่ยวผู้ชมสามารถนั่งชมการแข่งเรือได้ทั้งสองฟากฝั่งทำให้การแข่งเรือพิมายเป็นแบบอย่างการจัดการแข่งขันเรือเราควรอนุรักษ์และรักษาไว้เพราะประเพณีแข่งเรือเป็นประเพณีที่จะแสดงถึงวัฒนธรรมของชาวพิมายได้อย่างแท้จริง